นะคะ ตอนที่มันอยู่บรรทัดนี้ให้เด็กๆบวกกันค่ะ ลบ13บวกกับ6ได้ลบ7ครับ พอมันอยู่บรรทัดนี้ให้เด็กๆคูณขึ้นไปค่ะ ลบ3ลบ7คูณ3ได้ลบ21อยู่บรรทัดนี้ให้เด็กๆบวกค่ะ ฉะนั้นบวกกันได้0ไว้เสร็จแล้วนะคะ คำตอบนะคะ ฟังดีๆนะคะ x กำลังสอง หารด้วย x เดียว ฉะนั้นคำตอบก็จะต้องเหลือ x เดียว คำตอบเลยเป็น 2x ลบ7ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงกันเลยค่ะ พอฟังทันไหมคะ เบลล่าฟังทันไหมคะ อันนี้ข้อที่1เองนะ
ครูไอซ์ทันค่ะทันค่ะ
ครูขอสัก3ข้อเดี๋ยวเด็กทำเป็นแน่นอน เดี๋ยวเด็กเลือกเอาเองนะคะ เวลาสอบจริงๆ น้องเลือกที่หนูชอบ ขั้นตอนที่1นะคะ เอาสัมประสิทธิ์ของตัวตั้ง มาวางไว้นะคะ ขั้นตอนที่2จับตัวหารเท่ากับ0แล้วแก้มานะคะว่า x คืออะไร เอามาวางไว้ตรงนี้ค่ะ จากนั้นกระชากตัวแรกลงมาเลยนะคะ ใช้คำว่ากระชากลงมาเลยนะคะ เมื่อมันอยู่ตรงนี้ให้น้องคูณกับตัวนี้นะคะ2คูณ3ได้6พอมันอยู่บรรทัดนี้ให้น้องบวกเสมอค่ะ บวกกับข้างบน ได้ออกมาเป็นลบ7นะคะ อยู่บรรทัดนี้ให้คูณค่ะ คำตอบได้เท่าไหร่ตั้งไว้ตรงนี้นะคะ อยู่บรรทัดนี้ให้บวกค่ะ เสร็จแล้วมันจะได้2ค่ะ ฝั่งนี้คือลบ7เดิมมันคือ x กำลัง2ใช่ไหมคะ ไปแล้วนะคะ 1x เลยเหลือ x เดียวใส่ x ค่ะ อันนี้ไม่ต้องใส่ คำตอบเลยกลายเป็น 2x ลบ7ซึ่งตรงกับการหารยาวเมื่อคราวที่แล้วค่ะ
ว่าแบบนี้มันสั้นกว่านะแต่ว่าไม่ถนัดแบบเนี้ยถนัดหารยาว
แล้วแต่เลยค่ะอันนี้ แต่อาจจะ 3-4 ข้ออันนี้อาจจะถนัดก็ได้ค่ะ เพราะส่วนใหญ่เขาใช้วิธีนี้เร็วกว่าเยอะ เดี๋ยวพาไปดูข้อถัดไปค่ะ ข้อนี้นะคะ พร้อมไหมคะ อันนี้นี่คือคำตอบของมันนะ ครูเอาโจทย์นะคะ โจทย์นะ ขั้นตอนที่1นะอันนี้เอาสัมประสิทธิ์ไปวาง1สัมประสิทธิ์คือเลข1 -2 0 1แล้วก็-7เอามาวางเลยนะคะ1 -2 0 1แล้วก็-7ทันไหมครับ เอาสัมประสิทธิ์ไปวางค่ะ1 -2 0 1 -7 เครื่องหมายเอามาด้วยนะคะ ขั้นตอนที่2จับตัวหารเท่ากับ0ค่ะ ฉะนั้น x เท่ากับ2ทำเครื่องหมายหารนะคะ หารด้วย2 <coughs> ตัวที่1กระชากลงมาเลยค่ะ อยู่บรรทัดนี้ให้คูณกับตัวนี้นะคะ1คูณ2ได้2ค่ะ บวกกันได้0นะคะ อยู่บรรทัดนี้คูณนะคะ0คูณ2ได้0ค่ะ บวกกันก็คือ0ค่ะ0คูณ2ได้0ค่ะ บวกกันได้1นะคะ1คูณ2ได้2ค่ะ บวกกันได้-5ค่ะ ฉะนั้นเวลาเขียนคำตอบนะคะ x กำลัง4หาร x เดียวนะคะฉันต้องเหลือ x กำลัง3 x กำลัง2 x เดียวไม่มี x และตัวสุดท้ายคือเศษนะคะ ข้อนี้คำตอบคือ x กำลัง3แล้วก็บวก1เลยค่ะ เศษคือ-5ซึ่งตรงกันกับข้างบนข้อที่2เข้าใจขึ้นไหมคะใครอ่ะหลุดอีกแล้วอามาเดียเข้าใจขึ้นไหมคะ
อีกครั้งได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะลูก เรามาดูโจทย์กันก่อนนะคะ โจทย์คืออันนี้ข้อข้างบนครูเอาข้อเดียวกันนะคะ แต่ว่าทำสองวิธี x กำลัง4ลบ2 x กำลัง3บวก x ใช่ไหมลบ7หารด้วย x ลบ2อันนี้เราควรจะเขียนใหม่ เพราะว่าดีกรีมันไม่เรียงค่ะ เพราะมีกำลัง4กำลัง3กำลัง2ไม่มี เพราะฉะนั้นคุณควรจะเขียนใหม่เป็น x กำลัง4ลบ2 x กำลัง3บวก0 x กำลัง2บวก1 x แล้วก็ลบ7หารด้วย x ลบ2ขั้นตอนนี้เข้าใจไหมคะอามาเดียเกาซัต
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
โอเค ขั้นตอนต่อไปหยิบเฉพาะสัมประสิทธิ์ สัมประสิทธิ์หมายถึงเลขด้านหน้านะคะ เอามาวางนะคะ1ค่ะลบ2ค่ะ0ค่ะ1ค่ะและลบ7ขั้นตอนต่อไปนะคะจับตัวหารเท่ากับ0ค่ะ ฉะนั้น x เดียวได้2ทันไหมคะลบ2ย้ายมาเป็นบวก2ค่ะทันไหมคะแล้วก็มาทำเครื่องหมายหารสังเคราะห์นะคะ หารด้วย2ค่ะ ตัวที่1กระชากลงไปเลยนะคะ อยู่ใต้เส้นให้คูณค่ะ อยู่เหนือเส้นให้บวกนะคะ1คูณ2ได้2ใส่ลงไปเลยนะคะ2อยู่เหนือเส้นให้บวกนะคะ บวกกันได้0ค่ะอันนี้ ต่อมา0คูณ2ได้0เอาคำตอบวางไว้ตรงนี้นะคะ บวกกันก็คือ0ค่ะ ต่อมานะคะ0คูณ2ก็ได้0ค่ะ0นะคะ บวกกันได้1ค่ะ จากนั้น1นะคะบรรทัดนี้ทุกตัวคือคูณค่ะ1คูณ2ได้2เอาคำตอบใส่ตรงนี้ค่ะ บวกกันได้ลบ5ตัวสุดท้ายคือเศษนะคะ ฉะนั้นฟังดีๆนะคะ x กำลัง4หาร x เดียว ก็จะต้องเหลือเป็น x กำลัง3 x กำลัง2 x เดียวและไม่มี x ค่ะฉะนั้นคำตอบก็คือ x กำลัง3บวก1ค่ะ เพราะว่าอันนี้คือ0ไม่ต้องเขียนก็ได้ เศษก็คือลบ5อันนี้ฟังเข้าใจขึ้นไหมครับอันนี้เบลล่า
ก็ได้นะ
ได้ โอเค
ขึ้นค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นค่ะ โอเค 3-4 ข้อเดี๋ยวรู้เรื่อง อันนี้ข้อที่2 อามาเดียดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
โอเคครูขอ3 ถึง 4 ข้อปกติข้อที่5เด็กจะทำเองได้แล้วนะคะ เรามาดูข้อที่3กันจดเสร็จไหมคะเกาซัส
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ ข้อที่3ครูขออนุญาตแต่งโจทย์ขึ้นมาเองนะคะดูนะคะ x กำลัง4บวก 2x กำลัง2บวก 5x ลบ3หารด้วย x ลบ2ค่ะ เช็คนะคะ กำลัง4กำลัง3หายฉะนั้นเขียนโจทย์ใหม่มันคือ x กำลัง4บวก 0x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก 5x แล้วก็ลบ3หารด้วย x ลบ2ฟังทันไหมคะทุกคน
ทันค่ะทันค่ะ
ขั้นตอนต่อไปหยิบสัมประสิทธิ์มานะคะถ้าไม่มีเลขมันคือเลข1นะคะ เลข0ค่ะ เลข2นะคะ เลข5ค่ะและลบ3ครับ ให้หนูหารด้วย อะไรเบลล่า จับตัวนี้เท่ากับ0ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จับตัวหารเท่ากับ0แสดงว่า x เดียวคือเลข2เอา2วางไว้ตรงนี้นะคะ ตัวแรกกระชากลงไปค่ะคือ1อยู่ตรงนี้ให้คูณนะคะ1คูณ2ได้2ทันไหมคะเกาซัด
ทันค่ะ
บรรทัดนี้ให้บวกนะคะบวกกับข้างบนได้2บรรทัดนี้ให้คูณนะคะคูณกันได้4คำตอบใส่ตรงนี้นะคะ บวกกันได้6ค่ะ เร็วไปทวงติงนะคะ6ค่ะคูณ2ได้12บวกกันได้17ค่ะ17คูณ2ได้34ค่ะ เพราะฉะนั้นบวกกันได้31ครูจะตอบแล้วนะคะ ตอบแล้วเด้อดูดีๆนะ x กำลัง4หาร x ฉะนั้นจะเหลือแค่ x กำลัง3 x กำลัง2 x เดียวไม่มี x และตัวสุดท้ายคือเศษค่ะ ถ้าไม่มีเครื่องหมายเลยแสดงว่าบวกหมดเลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้คำตอบคือ x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก 6x ลบบวก17ขอโทษครับแล้วก็เศษ31 ข้อที่3กอซัดดีขึ้นไหม ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะอามาเดียล่ะคะ
ได้ค่ะ
อาวาติปมายัง โอเค เสียงหนูเบามากเลย ไปดูข้อที่4กันอันนี้พร้อมนะครับ ครูตั้งโจทย์ค่ะ x กำลัง5ลบ 2x กำลัง3บวก x กำลัง 4x กำลัง4ลบ3หารด้วย x ลบ1โจทย์สวยไหมเบลล่า ไม่สวยเลย เพราะโจทย์ไม่ได้เรียงนะคะ เราต้องเรียงใหม่นะคะ เรียงใหม่จะได้เป็น x กำลัง5ค่ะ บวก 4x กำลัง4บวกตัวนี้เป็นของคนนี้นะคะ อยู่หน้าใครก็คือของคนนั้นกำลัง3ก็คือลบ 2x กำลัง3กำลัง2ไม่มีก็บวก 0x กำลัง2กำลัง1ไม่มีก็คือ 0x ถูกไหมคะ แล้วก็ลบ3ค่ะ ดูนะคะกำลัง0กำลัง1กำลัง2กำลัง3กำลัง4และกำลัง5ต้องเรียงแบบนี้นะคะ ไม่เรียงใช้ไม่ได้ค่ะ หารด้วย x ลบ1
ครูไอ้คะ
จ๋า
เรียนถึงกี่โมงนะคะบ่ายโมงหรือบ่ายโมงครึ่งนะ
บ่ายโมงบ่ายโมง เสร็จแล้วเอาสัมประสิทธิ์ไปวางนะคะ1ค่ะ4ค่ะลบ2 0 0ลบ3หารด้วยอะไรคะอามาเดีย
หนึ่ง
ตรงนี้ใส่เลขอะไรนะ
หนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ กระชากตัวแรกลงไปเลยค่ะ1คูณ1ได้1บวกกันได้5 5คูณ1ได้5บวกกันได้3 3คูณ1ได้3บวกกันได้3 3คูณ1ได้3บวกกันก็คือ3 3คูณ1ได้3บวกกันคือ0อันนี้หารลงตัวเพราะเศษคือ0 อีกทีนะคะ x กำลังห้าหาร x เดียวฉันเหลือ x กำลังสี่ x กำลังสาม x กำลังสอง x เดียว ไม่มีเครื่องหมายลบใส่บวกให้หมดเลยค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบ x กำลังสี่ บวก 5x กำลังสาม บวก 3x กำลังสอง บวก 3x แล้วก็บวก3เสร็จแล้วค่ะ นี่ข้อที่4แล้วนะคะ ส่วน5 6 7 8 9 10นักเรียนต้องทำเองค่ะ เดี๋ยวครูจะให้โจทย์ไว้ให้นะคะ